เรื่องจริงอาชญากรรมวันนี้ขอนำคุณไปพบกับสิ่งที่เคยดูเหมือนว่าเป็นการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบแต่กลับพังทลายลง เพราะการไถ่รถความลับ และคดีฆาตกรรมอันโหดร้าย นี่คือเรื่องราวของโคเลตแจ็กสันภรรยาผู้เปี่ยม ด้วยความรักและผลลัพธ์ที่สะเทือนใจจากการเปิดเผยความลับที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง โคเลตแจ็กสันเป็นหญิงวัย 36 ปีอาศัยอยู่ในเมืองไหลรัฐนิวเจอร์เธอเป็นที่รู้จักในชุมชน ในฐานะคนจิตใจดีมีความคิดสร้างสรรค์และชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะกับเด็กๆ โคเลตทำงานเป็นครูสอนศิลปะที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเปิดรับเด็กด้อยโอกาสเธอเชื่อมั่นว่าศิลปะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเด็กๆ ที่ไม่มีสิ่งอื่นยึดเหนี่ยวได้ ห้องเรียนของเธอเต็มไปด้วยสีสันสดใสภาพวาดและผลงานของนักเรียนเธอเป็นครูประเภทที่มักอยู่ต่อ หลังเลิกเรียนเพื่อช่วยให้นักเรียนทำโปรเจกต์ให้เสร็จหรือแค่คุยกับพวกเขาเมื่อมีใครต้องการใครสักคนที่รับฟัง ความหลงใหลในศิลปะของโคเลตไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กแต่แสนอบอุ่นกับสามีของเธอสแตนแจ็กสัน ทั้งคู่แต่งงานกันมาเกือบ10 ปีและดูเหมือนว่าจะมีชีวิตสมรสที่แข็งแรงและเปี่ยมสุข พวกเขามักไปงานกิจกรรมในชุมชน ด้วยกันเช่นงานแฟร์ริมถนนในเมืองไลและขบวนพาเหรดคริสต์มาสประจำปีของเมือง โคเลตและสแตนเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน ซึ่งมักเรียกพวกเขาว่าคู่รักในอุดมคติ แต่อยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ภายนอกโคเลตกำลังเผชิญกับบางสิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเสียชีวิตโคเลตเริ่มรู้สึกเครียดและวิตกกังวลมากขึ้น เธอเล่าให้เพื่อนสนิทฟังว่าเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในชีวิตสมรสแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร แม้จะมีความกังวลอยู่ในใจโคเลตก็ยังทุ่มเทให้กับงานของเธออย่างเต็มที่เธอเพิ่งเริ่มวางแผนโปรแกรมศิลปะใหม่สำหรับนักเรียน ซึ่งเธอหวังว่าจะพร้อมใช้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โคเลตเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเกี่ยวกับอนาคตและมีแผนใหญ่ ทั้งในด้านอาชีพและชีวิตส่วนตัว เธอถึงกับเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้ในการมีลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอกับสแตนพูดคุยกันมาสักพักแล้ว แต่น่าเศร้าที่ความฝันและแผนการของโคเลตจะไม่มีวันได้กลายเป็นจริงเธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะถูกตัดขาดอย่างน่าสลด และว่าความลับที่ซุกซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล ในเช้าวันที่ 14 สิงหาคม 2013 ชานเมืองไลในรัฐนิวเจอร์ต้องตกตะลึงกับการค้นพบอันน่าสะพรึงกลัว เวลาประมาณ 9:30 น.แองเจลา ล็อกแมน เพื่อนสนิทของโคเลตแจ็กสัน เดินทางมาที่บ้านของแจ็กสัน ตามนัดดื่มกาแฟประจำวัน แองเจลากับโคเลตเป็นเพื่อนกันมาหลายปีมัก ใช้เวลาพูดคุยกันเรื่องชีวิตงาน และความรักในศิลปะที่พวกเธอมีร่วมกัน เช้าวันนั้นแองเจลาไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะพบเจออะไรมากไปกว่าการพูดคุยสบายๆกับเพื่อนแต่เมื่อเธอเดินเข้าใกล้บ้านเธอก็สังเกตเห็นว่าบางอย่างดูผิดปกติ ผ้าม่านถูกปิดไว้และประตูหน้าบ้านที่ปกติมักเปิดรับแสงแดดยามเช้ากลับถูกปิดแน่นสนิท เมื่อแองเจลาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือภาพที่ตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต โคเลตนอนอยู่บนพื้นโดยลำคอของเธอถูกกรีดลึกจนเกือบขาดเป็นสองท่อนเลือดไหลนองรอบตัวเธอย้อมพรมเป็นสีแดงเข้มภาพที่เห็นนั้นน่าตกใจจนแองเจล่าช็อกไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังมองเห็นได้หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาทีเธอก็หลุดจากอาการช็อกแล้วรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลข 9-1-1 อย่างลนลานมือของเธอสั่นมากจนแทบทำโทรศัพท์หล่นน้ำเสียงของแองเจล่าแทบจะควบคุมไม่ได้ขณะที่เธอพูดกับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน พร้อมบรรยายถึงสิ่งที่เธอพบเจตนาในหัวของเธอตีกันวุ่นวายขณะที่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขอ เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าเพื่อนของเธอโคเลตที่ใจดีและอ่อนโยนจะต้องพบจุดจบที่โหดร้ายแบบนี้ เจ้าหน้าที่ปลายสายสั่งให้แองเจล่ารออยู่ด้านนอกจนกว่าตำรวจ จะมาถึงซึ่งเธอก็ทำตามอย่างว่างเปล่ายืนอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้านด้านด้วยความมึนงงและไม่เชื่อสายตาขณะที่เธอรออยู่แองเจล่าอดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งสุดท้ายที่ได้เจอโคเลตเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้นพวกเธอเพิ่งไปทานมื้อกลางวันที่ร้านอาหารใกล้บ้านหัวเราะและคุยกันเหมือนทุกครั้งโคเลตดูเหนื่อยนิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วก็ยังปกติดี และตอนนี้เพียงไม่กี่วันต่อมาเธอก็จากไปแล้วชีวิตที่เธอทุ่มเทอย่างมีความหวังและความหลงใหลกลับถูกพรากไปอย่างโหดเหี้ยม กรมตำรวจเมืองไล่ได้รับสายแจ้งเหตุในเวลา 9:45 น.ของวันที่ 14 สิงหาคมปี 2013 ภายในไม่กี่นาทีเจ้าหน้าที่ก็มาถึงบ้านของตระกูลแจ็คสันและรีบปิดล้อมพื้นที่ทันทีนักสืบแฟรงค์มาริโนเจ้าหน้าที่ผู้มากประสบการณ์กว่า 20 ปีที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุขุมเยือกเย็นและความละเอียดถี่ถ้วนรับหน้าที่นำการสืบสวนมาริโนเคยเห็นฉากอาชญากรรมมามากมายแต่ความโหดร้ายในครั้งนี้กระแทกความรู้สึกของเขาในทันที เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านพวกเขาได้พบกับความขัดแย้งอย่างชัดเจนระหว่างบ้านที่ตกแต่ง อย่างอบอุ่นกับภาพอันสยดสยองในห้องนั่งเล่นร่างไร้ลมหายใจของโคเลตแจ็คสันนอนอยู่บนพื้นล้อมรอบด้วยกองเลือดที่ซึมลึกเข้าไปในพรมลำคอของเธอถูกกรีดด้วยแรงมหาศาลจนแทบขาดจากกันรอยเลือดที่กระเด็นไปทั่วผนังและเฟอร์นิเจอร์ใกล้เคียงบ่งบอกถึงการต่อสู้ที่ดุเดือด มาริโนหยุดนิ่งซึมซับภาพตรงหน้าก่อนจะสั่งให้ทีมของเขาเริ่มการสืบสวน ทันทีพื้นที่เกิดเหตุ ถูกจัดการอย่างระมัดระวังที่สุด เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างเป็นระบบถ่ายภาพทุกมุมของห้องพร้อมรวบรวมร่องรอยที่พบพวกเขาสังเกตว่าไม่มีอะไรถูกรื้อค้นไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือการปล้นกระเป๋าสตางค์ของโคเลตยังคงวางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวกุญแจของเธออยู่ข้างๆและโทรศัพท์มือถือก็ยังวางอยู่บนโต๊ะกาแฟโดยไม่มีใครแตะต้องสิ่งนี้ ทำให้มาริโนเชื่อว่าโคเลตรู้จักคนที่ฆ่าเธอและไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังมอ หาถึง อาวุธสังหารคือมีดทำครัวเล่มใหญ่ ถูกพบใกล้ร่างของโคเลตเปื้อนเลือดไปทั้งเล่มมาริโนสั่ง ให้ทีมพิสูจน์หลักฐานเก็บมีดใส่ถุงเพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติม และขอให้ตรวจสอบเลือดบนมีดเพื่อหาลายนิ้วมือเผื่อว่าคนร้ายจะทิ้งร่องรอยไว้ทีมงานได้ทำการปัดฝุ่น เพื่อหาลายนิ้วมือบนทุกพื้นผิว พร้อมเก็บตัวอย่างเพื่อส่งไปที่ห้องแลบ ขณะที่การค้นหาดำเนินไปมาริโนก็สังเกตเห็นกล่องใบเล็กที่เปิดอยู่บางส่วน ในมุมห้องข้างในเต็มไปด้วยขวดยาใบสั่งแพทย์ หนึ่งในขวดยานั้นว่างเปล่า ซึ่งทำให้มาริโนรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าโคเลตไม่เคยถูกระบุว่า ต้องใช้ยาที่มีฤทธิ์แรงเช่นนี้เขาจึงจดบันทึกเอาไว้เพื่อติดตามเรื่องยาเหล่านั้นต่อไปเนื่องจากสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับตัวตนของ ฆาตกร แพทย์นิติเวชดร.แอกเนสยังเดินทางมาถึงในเวลาไม่นานหลังจากนั้น และเริ่มการตรวจสอบร่างของโคเลตทันที ดร.ยังซึ่งเคยทำงานร่วมกับมาริโนในคดีอื่นๆ มาก่อนแบ่งปันผลการตรวจเบื้องต้นของเธอให้กับเขา บาดแผลลึกและเฉียบคมบริเวณลำคอแสดงให้เห็นว่าอาวุธ ที่ใช้คือใบมีดที่คมและหนัก และคนที่ลงมือมีแรงมหาศาล ดร.ยังประเมินว่าโคเลตเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงน่าจะตั้งแต่ช่วงเช้ามืด เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเท่าที่หาได้บ้าน หลังเดิมที่เคยอบอุ่น และน่าอยู่บัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เย็นชาและว่างเปล่าเต็มไปด้วยร่องรอยของชีวิตที่ถูกตัดจบอย่างโหดร้าย มาริโนรู้ดีว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นขั้นตอนต่อไปคือการคลี่คลายปริศนาว่าใครกันแน่ที่สามารถก่อเหตุอันชั่วร้ายเช่นนี้ได้และทำไปเพื่ออะไร สแตนแจ็กสันสามีของโคเลตคือบุคคลแรกที่ตำรวจเข้าทำการสอบสวน ด้วยวัย 40 ปีสแตนเป็นนักบัญชีชื่อดังในเมืองลีเขาได้รับความเคารพนับถือในเรื่องความแม่นยำและถูกเพื่อนร่วมงานอธิบายว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่เงียบขรึม ชีวิตของสแตนเป็นแบบเรียบง่ายเริ่มต้นแต่เช้าทำงานหนักยาวนานและเล่นกอล์ฟในช่วงสุดสัปดาห์กับเพื่อนสนิทอย่างเออร์นี่ลิมามองจากภายนอกเขาดูเหมือนสามีที่ทุ่มเทแต่สายตาของนักสืบแฟรงค์มาริโนจับสังเกตได้ว่าอาจมีบางอย่างมากกว่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่สอบปากคำสแตนครั้งแรกเขาแสดงอาการเสียใจอย่างหนักอ้างว่าเขาช็อกกับการตายของภรรยาเขาบอกว่าในคืนก่อนเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่ไปเยี่ยมแม่ที่สูงวัยในเมืองใกล้เคียง ในตอนแรกข้อแก้ตัวของเขาดูแน่นหนาเพราะทั้งแม่และเพื่อนบ้านยืนยันว่า เขาอยู่ที่นั่นจนถึงดึกอย่างไรก็ตามมาริโนกลับรู้สึกว่ายังมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลพฤติกรรมของสแตนไม่ได้แค่เศร้าโศกแต่ยังประมาทราวกับว่าเขากำลังปิดบังบางอย่าง เมื่อการสอบสวนดำเนินต่อไปท่าทีของสแตนก็เริ่มเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเมื่อมาริโนเริ่มถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโคเลตสแตนเริ่มตั้งการ์ดเขายืนยันว่าการแต่งงานของพวกเขายังคงมั่นคงแม้จะมีปัญหาปกติตามประสาคู่รัก แต่เมื่อถูกถามอย่างเจาะจงเกี่ยวกับช่วงเวลาเช้ามืดของวันที่ 14 สิงหาคมสแตนกลับลังเลเขาพูดตะกุกตะกักก่อนจะย้ำซ้ำว่าตนอยู่ที่บ้านแม่มาริโนจดบันทึกความลังเลนั้นไว้ทันทีเพราะเขาสงสัยว่าสแตนอาจไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด การสืบสวนเปลี่ยนทิศทางทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่พบว่าสแตนติดยาโอปิออยด์การตรวจค้นภายในบ้านของแจ็คสันเผยให้เห็นขวดยาหลายใบที่ว่างเปล่าซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของสแตนยาเหล่านั้นถูกสั่งจ่ายภายใต้ชื่อปลอมทำให้ตำรวจสงสัยอย่างยิ่งว่าสแตนอาจได้ยามาอย่างผิดกฎหมาย เมื่อถูกเผชิญหน้ากับหลักฐานสแตนในตอนแรกปฏิเสธทุกอย่างแต่สุดท้าย ก็ยอมรับว่าเขาติดยาเขาอ้างว่าต่อสู้กับปัญหานี้มานานหลายปีแล้วว่าโคเลตไม่เคยรู้ การเปิดเผยเกี่ยวกับการติดยาจุดประเด็นสำคัญให้กับทีมสอบสวน พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่ามันอาจมีความเชื่อมโยงกับการตายของโคเลตหรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าพฤติกรรมเสพติดของสแตนได้ผลักดันเขาให้ฆ่าภรรยาไม่ว่าจะเกิดจากความโกรธชั่ววูบหรือเพื่อต้องการปกปิดความลับอันดำมืดของตนเอง มาริโนถามสแตนว่าเขาเคยใช้ความรุนแรงกับโคเลตหรือไม่แต่สแตนปฏิเสธ อย่างหนักแน่นยืนยันว่าเขารักเธอและไม่มีทางทำร้ายเธอเด็ดขาดถึงแม้สแตนจะปฏิเสธแต่มาริโนก็ยังคงสงสัยการค้นพบยาโอปิออยด์ประกอบกับคำตอบที่ไม่แน่ชัดของสแตนบ่งชี้ว่าเขาอาจมีบางอย่างปิดบังตำรวจจึงตัดสินใจเฝ้าระวังสแตนอย่างใกล้ชิด ขณะดำเนินการต่อเพื่อเรียบเรียงเหตุการณ์ที่นำไปสู่การตายของโคเลตพวกเขายังขาดหลักฐานสำคัญ ที่จะจับกุมได้ทันทีแต่ตอนนี้สแตนก็อยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยอย่างชัดเจน เออร์นี่ลีมาเพื่อนสนิทที่สุดของสแตนและเป็นทนายความชื่อดังในลีกลายเป็นบุคคลที่ตำรวจ ให้ความสนใจเป็นรายที่สองเออร์นี่วัย 52 ปีมีชื่อเสียงว่าเป็นคนมีเสน่ห์และเข้ากับคนง่ายมักเป็นศูนย์กลางความสนุกสนานในงานเลี้ยงท้องถิ่นเขาและสแตนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยและดูเหมือนว่ามิตรภาพของพวกเขาแน่นแฟ้นจนไม่อาจแยกจากกันได้ทั้งคู่เป็นที่รู้กันดีว่ามักออกไปตีกอล์ฟด้วยกันทุกสุดสัปดาห์และมักพูดถึงเรื่องเหล่านั้นที่ร้านอาหารเจอรี่ซึ่งพวกเขาเป็นขาประจำแต่เมื่อสารวัตรแฟรงค์มาริโนเจาะลึกเข้าไปในชีวิตของเออร์นี่เขาก็พบความลับที่น่าตกใจตำรวจเรียกเออร์นี่มาสอบปากคำ และเขาก็แสดงท่าทีสงบนิ่งและให้ความร่วมมือแม้ ในตอนแรกจะหยอกล้อกับเจ้าหน้าที่เบาๆระหว่างการสอบสวนเออร์นี่แสดงความไม่อยากเชื่อต่อการเสียชีวิตของโคเลตโดยกล่าวว่าเขานึกไม่ออกเลยว่าทำไมใครถึงอยากทำร้ายเธอเขาอธิบายว่าโคเลตเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและใจดีและคอยสนับสนุนสแตนอยู่เสมอ แต่เมื่อการสอบสวนดำเนินไปมาริโนก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเออร์นี่เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับสแตนเออร์นี่เริ่มระวังตัวมากขึ้นและเลือกใช้ถ้อยคำอย่างระมัดระวังมาริโนกดดันเขาเรื่องการออกไปตีกอล์ฟบ่อยครั้งกับสแตนเออร์นี่ยืนกรานว่ามันเป็นแค่ทริปธรรมดาเพื่อพักผ่อนและคลายเครียด เท่านั้น แต่เมื่อมาริโนตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีบางอย่างมากกว่านั้น ที่เกิดขึ้นระหว่างทริปเหล่านั้นสีหน้าของเออร์นี่ก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมรับว่าเขากับสแตนมีความสัมพันธ์ทางเพศกันมานานหลายปีพวกเขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากทุกคนรวมถึงภรรยาของทั้งสองคนเพราะกลัวผลกระทบหากความจริงถูกเปิดเผย คำสารภาพของเออร์นี่เป็นเหมือนระเบิดสำหรับทีมสืบสวน เพราะมันเปิดประตูสู่แรงจูงใจใหม่ ในการฆ่าโคเลตเธออาจรู้ความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์และขู่จะเปิดโปงพวกเขา เออร์นี่ยืนยันว่าโคเลตไม่เคยรู้เรื่องนี้ และสแตนไม่มีทางทำร้ายเธอเขาอ้างว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเกิดจากความรัก และสแตนเสียใจอย่างหนักต่อการเสียชีวิตของโคเลต แม้เออร์นี่จะดูสงบและมั่นใจมาริโนก็ยังไม่เชื่อทั้งหมด ความสัมพันธ์นี้เพิ่มความซับซ้อนให้กับคดีและมาริโนสงสัยว่าเออร์นี่อาจยังมีเรื่องที่ปิดบังไว้ตำรวจ จึงตัดสินใจขุดลึกเข้าไปในอดีตของเออร์นี่ตรวจสอบพยานหลักฐานในคืนเกิดเหตุ และตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์เพื่อหาการสื่อสารที่น่าสงสัยระหว่างเขากับสแตน เสน่ห์และความมั่นใจของเออร์นี่ไม่อาจลบล้างความจริงที่ว่าเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยสำคัญในคดีฆาตกรรมและมาริโนรู้ดีว่าต้องจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิด บุคคลที่ 3 ซึ่งตกเป็นเป้าสอบสวนคือแอนเจลีเมอร์ภรรยาของเออร์นีและเป็นเพื่อนสนิทของเคเลขณะนั้นแอนเจเลอายุ 46 ปีเป็นครูที่อุทิศตนในโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาสเธอเป็นที่รู้จักจากความเมตตาและความพยายามไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการช่วยเหลือนักเรียนของเธอ เธอกับเคเลตมักพูดคุยกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับงานและชีวิตของพวกเธอโดยมักจะนัดกันที่ร้านสตาร์บัคในท้องถิ่นแอนเจเลเสียใจอย่างยิ่งกับการเสียชีวิตของเคเลตและในตอนแรกดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีเหตุจูงใจใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อการสอบสวนดำเนินต่อไปตำรวจก็ค้นพบข้อมูลที่ทำให้พวกเขาต้องพิจารณาใหม่ แอนเจเลถูกสอบสวนในวันถัดมาหลังจากที่เออร์นีให้การรับสารภาพเธอดูสงบแต่เห็นได้ชัดว่าโศกเศร้าน้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อยขณะพูดถึงเคเลเธออธิบายว่าเคเลเป็นเพื่อนรักเป็นคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้เสมอ และยืนยันว่าเธอไม่รู้เลยว่าใครจะอยากทำร้าย เคเลต แต่เมื่อแฟรงค์มาริโนเริ่มถามเกี่ยวกับชีวิตสมรสของเธอแอนเจเลก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีเธอระวังตัวมากขึ้นคำตอบสั้นลงและเปิดเผยน้อยลง มาริโนไล่บี้คำถามเกี่ยวกับความรู้ของเธอเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างเออร์นีและสแตนและต่อมาด้วยความประหลาดใจของเจ้าหน้าที่สอบสวนแอนเจลยอมรับว่าเธอรู้เรื่องนี้มาสักพักแล้ว เธออธิบายว่าเธอจับได้พวกเขาอยู่ด้วยกันเมื่อประมาณ1 ปีก่อน ขณะที่เธอกลับบ้านเร็วกว่ากำหนดจากงานแต่งเพื่อนและพบพวกเขานอนกอดกันบนเตียงของเธอ แอนเจลกล่าวว่าเธอรู้สึกตกใจในตอนแรกแต่ตัดสินใจไม่เผชิญหน้ากับเออร์นีเธอพูดว่าเธอเลือกที่จะยอมรับมัน โดยเชื่อในคำกล่าวที่ว่าแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกทางของตนเองและเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่ง การเปิดเผยครั้งนี้ทำให้แอนเจลถูกมองในอีกแง่มุมหนึ่ง หากเธอรู้เรื่องความสัมพันธ์นั้น เธอจะมีแรงจูงใจจากความหึงหวงหรือความโกรธหรือไม่ มาริโนถามว่าเธอเคยพูดคุยเรื่องนี้กับเคเลตหรือไม่แต่แอนเจลยืนกรานว่าเธอเก็บมันไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้เพื่อนต้อง เสียใจ เธออ้างว่าเธอทำใจยอมรับได้แล้ว และไม่มีเหตุผลที่จะทำร้าย เคเลต แม้คำอธิบายของแอนเจลจะฟังดูสงบตำรวจก็ไม่อาจมองข้ามความเป็นไปได้ที่ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ลับนี้อาจก่อให้เกิดความเคืองแค้นในใจ พวกเขาจึงตัดสินใจสืบสวนการกระทำของเธอให้ละเอียดขึ้น โดยตรวจสอบประวัติโทรศัพท์ และตำแหน่งของเธอในคืนวันที่ 13 สิงหาคมอย่างใกล้ชิด แม้ว่าแองเจลจะยืนหยัดในความบริสุทธิ์ของตนเองแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังรู้สึกว่าเธอยังมีบางอย่างปิดบังอยู่ ขณะที่ชิ้นส่วนของปริศนาเริ่มประกอบเข้าด้วยกันแองเจลก็ยังคงเป็นบุคคลที่ตำรวจ ให้ความสนใจความสัมพันธ์ของเธอกับทั้งเคเลตและความสัมพันธ์ต้องห้ามทำให้ตำรวจไม่อาจมองข้ามบทบาทของเธอในคดีนี้ได้ เจ้าหน้าที่รู้ว่าพวกเขาต้องเดินหน้ากดดันต่อไปด้วยความหวังว่าจะได้รู้ ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ เช้าวันที่ 18 สิงหาคม 2013 การสืบสวน ก็พลิกผันครั้งสำคัญวันนั้น เป็นวันที่อากาศอบอุ่นในเมืองลีอุณหภูมิ ก็ทะลุเกิน 80 องศาในช่วงสาย แฟรงค์ มาริโนและทีมของเขายังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บ้านของครอบครัวแจ็คสัน โดยมุ่งมั่นที่จะค้นหาหลักฐานใดๆที่อาจหลงเหลืออยู่ ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องมายังย่านชานเมืองอันเงียบสงบมาริโนก็ได้รับโทรศัพท์สายสำคัญจากห้องแลบนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งเปลี่ยนทิศทางของคดีทันที ห้องแลบได้ตรวจสอบอย่างละเอียดเลือดที่พบบนมีดในครัวที่เกิดเหตุเดิมที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นเลือดของเคเลตเพียงผู้เดียว แต่ห้องแลบพบสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นคือ DNA ของอีกบุคคลหนึ่งแม้จะเล็กน้อยแต่ก็ชัดเจนว่าผสมอยู่กับเลือดนั้น หัวใจของมาริโนเต้นแรงขณะที่เขาฟังผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ DNA นั้น เป็นของสแตนเจสันผลลัพธ์นี้ถือเป็นหลักฐานที่สำคัญแสดงว่าสแตนมีส่วนใกล้ชิดกับเหตุฆาตกรรมครั้งนี้มากกว่าที่เขาเคยให้การไว้การพบ DNA ของเขาบนอาวุธสังหารทำให้เกิดข้อสงสัยรุนแรงต่อการมีส่วนร่วมของเขา มาริโนรีบติดต่อทนายของสแตนเพื่อขอสัมภาษณ์อีกครั้งแต่สแตนได้หลบหนีไปแล้ว ยิ่งทำให้ตำรวจสงสัยมากขึ้น ในเวลาต่อมาในวันเดียวกันตำรวจได้รับหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงแรกของการสืบสวนได้ออกมาให้ข้อมูลใหม่ เพื่อนบ้านคนนั้นจำได้ว่าเห็นรถของสแตนจอดอยู่หน้าบ้านของตระกูลแจ็คสันเวลาประมาณ 2:00 นในคืนเกิดเหตุ ซึ่งขัดแย้งโดยตรงกับคำให้การเดิมของสแตนที่อ้างว่าเขาใช้เวลาทั้งคืนอยู่ที่บ้านของแม่ด้วยไทม์ไลน์ใหม่ ที่ได้รับมามาริโนจึงกลับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามบ้านใกล้เคียง หลังจากดูเทปบันทึกเป็นเวลาหลายชั่วโมงทีมของเขาก็พบเงาของรถของสแตนขับผ่านถนนในเวลา 1:45 น.เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่เพื่อนบ้านจะเห็นมันจอดอยู่หน้าบ้านหลักฐานใหม่นี้ชี้ชัดว่าสแตนอยู่ในที่เกิดเหตุ ช่วงเวลาสำคัญที่เคยถูกฆาตกรรม ทีมของมาริโนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นหลักฐานต่อสแตนเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่พวกเขาก็รู้ว่ายังต้องการข้อมูลมากกว่านี้เพื่อจะสามารถดำเนินคดีได้อย่างมั่นคงพวกเขาจึงหันไปติดตามพฤติกรรมหลังเกิดเหตุของสแตนโดยใช้ข้อมูลการใช้งานโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามตำแหน่งของเขา ข้อมูลแสดงว่าเขาได้ขับรถไปยังพื้นที่ห่างไกลนอกเมืองลีและอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายชั่วโมงก่อนจะกลับมาบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นหลักฐานชุดใหม่นี้ทำให้ตำรวจเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น DNA ของสแตนบนมีดคำให้การของเพื่อนบ้านและภาพจากกล้องวงจรปิดล้วนแต่โยงเขาเข้าไปอยู่ในใจกลางของเหตุการณ์ขณะเกิดการฆาตกรรมของเคเลตตอนนี้การสืบสวนมุ่งเน้นไปที่การตามหาตัวสแตนและนำเขามาสอบปากคำในค่ำคืนของวันที่ 20 สิงหาคม 2013 ตำรวจเมืองลีกำลังเข้าใกล้เป้าหมายหลักของพวกเขานั่นคือสแตนเจสันหลักฐานที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆทั้ง DNA นออาวุธสังหารและคำให้การของเพื่อนบ้านที่เห็นเขาอยู่ในที่เกิดเหตุทำให้ชัดเจนว่าเขามีส่วนในการสังหารโหดภรรยาของเขา เคเลต ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านักสืบแฟรงค์ มอริโนและทีมของเขากำลังเตรียมตัวสำหรับก้าวต่อไปนั่นคือการจับกุมสแตนชายวัย 40 ปีผู้ทำงานเป็นนักบัญชีซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคนเงียบขรึม และน่าเชื่อถือแต่ภายใต้บุคลิกที่สงบนั้นเขาเก็บงำความลับดำเมื่อที่กำลังจะถูกเปิดเผยสแตนได้แอบมีความสัมพันธ์ลับกับเพื่อนสนิทที่สุดของเขาเวนลิมมานานหลายปีจนเมื่อเคเลตบังเอิญพบความลับนี้และขู่จะฟ้องหย่าสแตนรู้สึกตื่นตระหนกในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธเขาได้ใช้ของมีคมกรีดลำคอของเธออย่างโหดเหี้ยมปล่อยให้เธอเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านของพวกเขาเพื่อปกปิดอาชญากรรมที่เขาก่อขึ้นสแตนได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพซึ่งเป็นผู้จัดหายาเสพติดให้เขาให้รายงานว่าเคเลเสียชีวิตด้วยสาเหตุทางสุขภาพที่มีอยู่ก่อนแล้ว ตำรวจพร้อมด้วยหมายค้นเดินทางไปยังบ้านแม่ของสแตนซึ่งเขาใช้เป็นที่ซ่อนเวลาประมาณ1 ทุ่มบรรยากาศในละแวกนั้นเงียบสงบขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ประตูสแตนรับรู้ว่าเวลาใกล้จะหมดลงจึงพยายามหลบหนีออกทางหลังบ้านแต่ตำรวจคาดการไว้แล้วและสามารถจับกุมเขาได้อย่างรวดเร็วสแตนถูกใส่กุญแจมือและพาไปยังรถสายตรวจใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจปนยอมรับชะตาเขาไม่ขัดขืนเหมือนกับรู้ตัวดีว่าความจริงในที่สุดก็ตามมาทัน ที่สถานีตำรวจสแตนถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการว่าฆาตกรรมภรรยาของเขาเคเลตแจ็คสันข่าวการจับกุมของเขาสั่นสะเทือนชุมชนเมืองลีโดยเฉพาะในหมู่ครอบครัวและเพื่อนของเคเลตพวกเขาเคยรู้จักสแตนในฐานะสามีที่อุทิศตนแต่การเปิดเผยความสัมพันธ์ลับของเขาและความโหดร้ายของอาชญากรรมครั้งนี้ทำให้ทุกคนแทบไม่อยากเชื่อ ครอบครัวของเคเลตรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากการสูญเสียและการถูกทรยศพวกเขาแสดงออกถึงความรู้สึกโล่งใจและเสียใจปะปนกันโล่งใจที่ความยุติธรรมเริ่มทำงานแต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียเคเลตไปด้วยวิธีที่โหดร้ายเช่นนี้มันเกินจะรับไหวพวกเขารู้สึกว่าไม่มีโทษใดจะเพียงพอต่อสิ่งที่สแตนทำลงไป การจับกุมของสแตนยังส่งผลสะเทือนใจอย่างลึกซึ้งต่อนี้และแองเจลลีเมอร์นีอยู่ในอาการช็อกไม่อยากเชื่อว่าความสัมพันธ์ลับของพวกเขาจะนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าเช่นนี้ส่วนแองเจลซึ่งเคยเกลี้ยกล่อมให้สแตนสารภาพความจริงรู้สึกหัวใจสลายแต่เธอก็ยังยืนเคียงข้างสามีของเธอเชื่อว่าเขาไม่เคยตั้งใจให้เรื่องลงเอยเช่นนี้ ขณะที่สแตนถูกดำเนินการและพาเข้าสู่ห้องขังมาริโนรู้ดีว่าคดีนี้ยังไม่จบการพิจารณาคดีคือสมรภูมิต่อไป และมันก็ชัดเจนว่าเรื่องราวนี้ยังอีกยาวไกล การพิจารณาคดีของสแตนแจ็กสันเริ่มต้นในเดือนมกราคมปี 2014 ดึงดูดความสนใจอย่างมากจากชุมชนท้องถิ่นและสื่อมวลชนห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยนักข่าว และผู้ชมทุกคนต่างรอคอยที่จะได้เห็นว่าคดีนี้จะคลี่คลายอย่างไร ฝ่ายอัยการนำโดยลินดาครูโซวัย 45 ปี ซึ่งเป็นอัยการเขตมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาผิดสแตนให้ได้ครูโซเป็นที่รู้จักจากความมุ่งมั่นอย่างดุเดือด ในเรื่องความยุติธรรม และเธอได้สร้างคดีที่แข็งแกร่งต่อสแตนเธอให้การว่าสแตนได้ก่อเหตุฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยแรงผลักดันจากความกลัวและสิ้นหวังหลังจากที่เคเลตค้นพบความสัมพันธ์ของเขากับเลนี ลีเมอร์ ครูโซวาดภาพของชายคนหนึ่งที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อปกปิดชีวิตลับของตัวเองแม้กระทั่งต้องฆ่าภรรยาของเขาเอง ฝ่ายจำเลยนำโดยไมเคิลเฟรดแมนทนายความวัย 50 ปี ซึ่งเป็นทนายที่มากด้วยประสบการณ์และมีชื่อเสียงในการรับคดีที่ท้าทายได้เสนอแนวทางป้องกันที่ต่างออกไปเฟรดแมนให้การว่าสิ่งที่สแตนทำนั้นไม่ใช่การไตร่ตรองไว้ก่อนแต่เกิดจากอารมณ์โกรธและตกใจชั่ววูบโดยไม่มีเจตนาฆ่า เฟรดแมนชี้ถึงประวัติที่สะอาดของสแตนและบทบาทของเขาในฐานะสามีและพ่อที่ทุ่มเทพร้อมเสนอว่าคดีนี้ไม่ใช่บุคลิกปกติของเขาและไม่สมควรถูกตัดสินด้วยโทษรุนแรงที่สุด ตลอดการพิจารณาคดีครอบครัวของเคเลตนั่งอยู่แถวหน้าอารมณ์ของพวกเขาปรากฏชัด ขณะฟังคำให้การแม่ของเธอซีมักร้องไห้เงียบส่วนพ่อของเธอระเบิดจ้องตรงไปข้างหน้าใบหน้าเป็นหน้ากากแห่งอความเจ็บปวดพวกเขาได้สูญเสียลูกสาวและตอนนี้ก็กำลังนั่งมองชายที่พรากเธอไปจากชีวิตพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อสิ่งที่เขาได้ทำลงไป คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาคดีเป็นเวลา 3 วันก่อนที่จะออกคำตัดสินในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2014 พวกเขาพบว่าสแตนเจสันมีความผิดฐานฆาตกรรมระดับที่ 2 ห้องพิจารณาคดีเงียบงันขณะที่อ่านคำตัดสินบรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกของน้ำหนักชะตากรรมที่ลอยอยู่ในอากาศครูโซรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์นี้เชื่อว่าความยุติธรรมได้รับการตอบสนองแล้วแม้ว่าเธอจะหวังผลการตัดสินในฐานะฆาตกรรมระดับที่ 1ในช่วงการตัดสินโทษสแตนถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 22 ปีจนตลอดชีวิต การตัดสินโทษนี้ได้รับการตอบรับที่หลากหลายครอบครัวของเคเลตรู้สึกว่าโทษนี้ไม่เพียงพอและเชื่อว่าสแตนสมควรได้รับโทษที่รุนแรงกว่าเนื่องจากวิธีการที่เขาได้พรากชีวิตเคเลตอย่างโหดร้าย เบอร์นีลีเมอร์ซึ่งเข้าร่วมการพิจารณาคดีทุกวันดูเหมือนจะท่วมท้นด้วยความเสียใจที่ความสัมพันธ์ของพวกเขานำไปสู่จุดจบที่น่าสลดใจนี้ส่วนแองเจเลอร์ซึ่งเคยเกลี้ยกล่อมให้สแตนสารภาพความจริงยังคงอยู่เคียงข้างสามีแต่ความเครียดและผลกระทบจากการพิจารณาคดีและโทษนั้นชัดเจนบนใบหน้าของเธอ เมื่อสแตนถูกพาตัวออกจากห้องพิจารณาคดีผู้คนทยอยออกจากห้องทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนของคดีที่ฉีกครอบครัวออกจากกันและทำให้ชุมชนทั้งชั้นสะเทือนใจ หลังจากที่สแตนแจ็กสันถูกตัดสินจำเลยทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องต่างเปลี่ยนแปลงอย่างมากครอบครัวของเคเลตพยายามฟื้นฟูชีวิตของตนเองแต่ความเจ็บปวด จากการสูญเสียเธอในเหตุการณ์ที่รุนแรงทิ้งรอยแผลลึกถาวรพ่อแม่ของเธอหาความสงบใจจากการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและชุมชนแต่การสูญเสียลูกสาวยังคงเป็นภาระที่พวกเขาต้องแบกรับตลอดไปพวกเขาจึงเริ่มก่อตั้งมูลนิธิในชื่อของเคเลตมีเป้าหมายช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงในครอบครัวหวังว่าจะป้องกันไม่ให้ใครต้องเจอชะตากรรมเดียวกัน ชีวิตของอนิลีเมือก็ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งความสัมพันธ์ที่เคยเป็นความลับกลายเป็นข่าวสาธารณะและเขาต้องเผชิญกับการตัดสินอย่างเข้มงวดจากชุมชนในอดีตเออร์นีเป็นทนายความที่ได้รับความเคารพแต่ชื่อเสียงของเขาถูกทำลายเขาประสบปัญหาในการทำงานในวงการกฎหมายและในที่สุดต้องปิดสำนักงานเนื่องจากไม่สามารถหลีกหนีเงาของคดีนี้ได้ความรู้สึกผิดเกี่ยวกับบทบาทของเขาในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเคเลตนั้น ถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง และเขาถอยตัวจากชีวิตสาธารณะใช้เวลาส่วนใหญ่ในความโดดเดี่ยวถูกหลอกหลอน ด้วยการตัดสินใจของตนเอง แองเจลลีมภรรยาของเออร์นียังคงอยู่เคียงข้างเขาแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลแองเจลคือคน ที่สนับสนุนให้สแตนสารภาพเพราะเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่การถูกจับตาดูจากสาธารณชนและภาระของเรื่องอื้อฉาวส่งผลกระทบต่อชีวิตแต่งงานของพวกเขาทั้งคู่จึงย้ายออกจากเมืองลีเพื่อเริ่มต้นใหม่ในเมืองใหม่ที่ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แม้จะมีความท้าทายมากมายแต่พวกเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แองเจลายังคงตั้งใจที่จะสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันแม้ว่าจะเป็นที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งรอยแผลลึกทั้งทางใจและความรู้สึกไว้กับพวกเขาทั้งคู่ นักสืบแฟรงค์มาริโนผู้ที่เป็นหัวหน้าการสืบสวนยังคงทำงานกับกรมตำรวจเมืองลีคดีนี้เป็นหนึ่งในคดีที่ท้าทายที่สุด ในอาชีพของเขาและถึงแม้เขาจะภูมิใจที่สามารถนำสแตนมาสู่กระบวนการยุติธรรมได้ความโหดร้ายของคดีและความเจ็บปวดที่มันก่อให้เกิดกับครอบครัวผู้เกี่ยวข้องก็ยังคงหลอกหลอนใจเขาอยู่เสมอ มาริโนเริ่มพูดออกมาอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของการสนับสนุนสุขภาพจิตสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยรับรู้ถึงผลกระทบที่คดีเช่นนี้มีต่อผู้ที่รับผิดชอบในการแก้ไขสแตนแจ็กสันซึ่งปัจจุบันรับโทษอยู่ในเรือนจำ State Prison ปรับตัวกับชีวิต ในคุกใช้เวลาส่วนใหญ่ ในความโดดเดี่ยวเพื่อทบทวนการตัดสินใจที่นำเขามาถึงจุดนี้สแตนเป็นนักโทษที่ประพฤติดีแต่น้ำหนักของการกระทำยังคงติดตามเขาไม่ห่าง บางครั้งเขาได้รับจดหมายจากแองเจลที่ยังคงเป็นห่วงเขาแต่เขามีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกน้อยมาก ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยอาชีพที่มั่นคงและความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมีความสุขถูกแทนที่ด้วยกำแพงของห้องขังและความรู้ที่ว่าเขาได้ทำลายชีวิตของตนเองรวมถึงชีวิตของคนรอบข้างไปแล้ว หากคุณสนใจเรื่องราวลึกลับของคดีฆาตกรรมในชีวิตจริงอย่าลืมกดไลค์ และติดตามช่องของเราคุณยังสามารถเข้าร่วมกลุ่ม WhatsApp ในคอมเมนต์ปักหมุดที่จะมีการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆที่เราจะอัปโหลด ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้หรือคดีของคุณเองที่อยากให้เราช่วยสืบสวนแสดงความคิดเห็นมาได้เลยขอให้ทุกคนปลอดภัยและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แก้ไขคดีอาชญากรรมจริงทุกคน